โอ้ยตื่นละพยายามออกไปใช้ชีวิตอ๋องาน fan art เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอ้ยเราได้รับการขออนุญาตจากเจ้าของ
น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเลย โอ้ my god
อุ้ยไก่หินร้าว
fail วันนี้มีแต่เรื่อง fail
วันนี้ตื่น8โมงประมาณ7โมงกว่าแล้วก็8โมงตื่นขึ้นมาก็นั่งเขี่ยโทรศัพท์นั่งอ่านข่าวลงหนังสกาน่ามา
ตื่นมาพร้อมเจ้าบอยเพราะเจ้าบอยมาปลุก
วันนี้มีงานเยอะแยะเลยฮะก็ เอาจริงๆวันนี้ก็มีอัดเสียงของอนิเด็กด้วยแล้วก็พอดีเห็นเลนส์กล้องเซลล์อยู่นะครับผมว่าดังนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไปซื้อเลนส์กล้องมันเป็นเลนส์กล้องมือสองนั่นแหละแต่ว่าราคามันต่ำลงมาจากมือหนึ่งค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าเอ้ยกำลังติดต่อร้านไปแล้วก็อาจจะเอาตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหนักตัวนู้นก็หนักแต่ว่าระยะ depth มันดีกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย น่าจะเอามาแทนตัวนี้ซะหน่อยนะครับ
บ๊ายบายคุป ดูหน้าดูหน้า
แล้วก็จะเล่าไอ้บอยอ่ะเมื่อเช้าอ่ะมันขึ้นมาบนเตียงแล้วก็ <laughs> มันเหมือนเท้าเปื้อนแล้วคือเราอ่ะเพิ่งเปลี่ยนแบบผ้าปูเพิ่งเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีขาวนะพอดีอยากให้ห้องมันมินิมอลกลายเป็นเปื้อนเลย
โอ้ยงานเยอะอยู่เหมือนกันนะก็มีทั้งอัดเสียงมีลงเจ้าบอยเนาะแล้วก็มีแต่งภาพด้วย
ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวในระหว่างวันละกันอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเพชร นะคือเราต้องมีพัดลมส่วนตัวเว้ย เป็นพัดลมพกพานะฮะเป็นคนขี้ร้อนก็จะเปิด แล้วก็ยกไปไหนก็คือยกไปเลยฮะยกไปเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะทิ้งลิงก์มาให้ในไบโอแล้วกันเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะก็ซื้อมาใน Shopee 300 กว่าบาทแต่ได้ตอนเซลล์มา200
ไอ้เจ้าไก่อะเวลามันถอดปลั๊กอะมันไม่เอาปลั๊ก มาวางไว้ตรงนี้อะ แล้วปลั๊กมันหล่นไปด้านล่างอะ
ปัญหาสำหรับคนแขนสั้นอย่างเราก็คือเอาปลั๊กขึ้นมายาก มีอะไรทำหลายๆอย่าง อาบน้ำเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะตอนนี้ยอดเชียงใหม่อ่ะยอดโควิดอ่ะมันประมาณ400ต่อวันโดยเฉลี่ยเลยนะแต่คนน่ะก็เลือกที่จะพยายามออกไปใช้ชีวิตเนาะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องฝ่าฝืนคำสั่งเพราะว่าด้วยปกติแล้วอ่ะคนเชียงใหม่อ่ะเขาห้ามก็โอเคก็คือเขาห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราก็เริ่มมาได้คำตอบว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเชียงใหม่หรือแม้แต่คนแบบที่เข้ามาเองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วเขา2ปีครึ่งมันเป็นอะไรที่อึดอัดมากเข้าปีที่3แล้วเนี่ยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยวัคซีนก็ได้ที่เราแทบจะไม่สามารถไว้ใจได้มาเนาะพ่อแม่แม่ค้าแม่ขายต่างๆอ่ะก็เริ่มจะทำการค้าขายเฮ้ยมันอึดอัดจังเลยก็เลยออกไปใช้แต่เราก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนักนะยังไงเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในมาตรการ
อย่างเราอะตลาดแถวบ้านอะก็เป็นคลัสเตอร์มาก่อนนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่เราต้องไปตลาดว่ะเพราะว่าถ้าเกิดให้เราสั่งกินทุกมื้อตังค์เราไม่เหลือจริงๆนะแกลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดเราสั่ง food delivery มา100กว่าบาทขั้นต่ำมันก็6 70 80แล้วอะไรเงี้ยต่อข้าวมื้อหนึ่งรวมค่าส่งเนี่ยเฮ้ยวันหนึ่งคือ300มันคือค่าแรงขั้นต่ำเลยโอเค ไปตลาดก่อนกลับมาถึงบ้านแล้วฮะ <coughs> ฉีดทุกอย่าง พอดีตะกี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเล็กน้อยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ fan art พอดีมีคนมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยเขาชอบคลิปในช่องอนิเด็กมากเลยแต่ว่าตรงนี้ไม่อยากให้เราใช้ fan art เพราะว่าบางทีfan art เขาเจ้าของผลงานเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้เราเอามา repost อย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกมันก็เป็นความประมาทแล้วที่ตัวเราเอง รู้สึกว่าการใช้ fan art เนี่ยในรูปที่เราไม่สามารถหาได้จากตัวอนิเมะเนาะอันนี้เรากำลังพูดถึงในช่องอนิเด็กนะครับมันเนี่ยการให้เครดิตหรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะเพียงพอแล้วอันนี้มันคือความเข้าใจผิดๆของเราดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยลองหาซอสตามที่ทีมแล้วก็เพื่อนเราเนาะไปค้นหามาให้ว่าโอเครูปนี้มีเครดิตอยู่ตรงนี้เครดิตอยู่ตรงนี้เนาะปกติเราอาจจะใส่ไว้ตรง description แต่คราวนี้เรากดเข้าไปเฮ้ยเราเพิ่งเปิดโลกเลยว่างาน fan art ใน DeviantArt เนี่ยเขาเปิดขายกันจริงๆจังๆเราเลยรู้สึกว่าอ๋องาน fan art เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอ้ยเราได้รับการขออนุญาตจากเจ้าของรูปบางคนแล้วแล้วจะเอาไปสามารถใช้ได้เลยหรือรูปบางทีที่อยู่ตามที่ Pinterest เนี่ยบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ฟรีนะเว้ย Pinterest เนี่ยจากที่หามาตะกี้นะมันเพียงแค่เอาภาพต่างๆเนี่ยไปหมุดไว้ใน Pinterest เท่านั้นเฉยๆมันก็เลยทำให้เราอ่ะสื่อสารกับทีมใหม่ว่าโอเคหลังจากนี้เราจะไม่ใช้รูปจาก fan art เลยที่เป็นในส่วนของ part อนิเมะเองนะครับในการทำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ educate ในวันนี้เนาะเราได้เรียนรู้กับมันในวันนี้ตอนนี้มันเกือบจะ 10 โมงแล้วก็เลยคิดว่างั้นวันนี้ขอเริ่มทำงานสัก 10 โมงครึ่งแล้วกันแล้วก็ตะกี้ไปซื้อโจ๊กหมดได้ก๋วยเตี๋ยวมาแทนคุยกับกล้องนี่ไงหุ่นเจ้าไก่ทุกคนเห็นหุ่นไอ้ไก่ไหม เห็นหุ่นไอ้ไก่ไหม นี่คือสภาพจริงๆของมันเว้ยแล้วมันก็เพิ่งตื่น <laughs> เห็นอันนี้ปะเครื่องล้างจานอันนี้ดีมากเราก็ไม่ได้ล้างจานอีกเลยอ่ะ เอาไปเข้า ช่องฟรีซไว้ หุ่นยนต์มันทำงานฮะแต่ว่าเราลืมใส่ผ้างั้นก็ให้มันดูดไปก่อนนะฮะส่วนเรามาจัดการก๋วยเตี๋ยวกันก่อนดีกว่านะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลยเว้ยไม่มีอะไรกินอะไปสายคนที่เราทักไปเรื่องจะซื้อเลนส์กล้องอะเขาเป็นร้านกล้องมือสองเว้ยแต่เขาก็ยังไม่ตอบเราเลยแกเลยอยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย20 บาทเองนะเว้ยเป็นร้านป้าแถวบ้านอะมันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆมันก็โอเคอยู่ น้ำซุปป้าเหมือนไม่ร้อนไปกินกับกากหมูแคบหมูอะไรเงี้ยอร่อยนะ
เรียบร้อยฮะ ตัดเสียงอีลูมิกันต่อ
โอ้ใช้ได้เป็นคันอ่ะ
ตื่นไอไก่ไม่เก็บผ้าห่มอีกละเราอะเป็นคนมีปัญหากับแว่นมาก แว่นหายบ่อยมาก อยู่ไหนเนี่ย หาแว่นกันมา ครึ่งชั่วโมงละ หาไม่เจอ หาไม่เจอเลยโอเคอัดเสียงทั้งที่ไม่มีแว่นก็ได้
ชายผู้ที่แววตาของเขานั้นกลับไร้ความรู้สึกเป็นอย่างมากอย่างอิลูมิโซดิกกันครับ
เสร็จแล้ว ปวดคอเดี๋ยวเราไปทำภาพปกกันต่อนะฮะ เพิ่งอัดเสียงเสร็จได้เสียงมา 26.42 นาทีน่าจะตัดออกมาเหลือไม่เกิน15 นาทีราวนี้15ราวนี้15-16 นาทีน่าจะได้อยู่เอาล่ะตอนนี้เรากลับมาที่ station ที่ทำงานของเรานะฮะนี่ภาพปกของอิลูมินะฮะก็พยายามทำให้มันมี mechanic แบบเข็มของอิลูมิกระเด็นปลิวออกมาอะไรเงี้ยแทงออกมาจากพุงอะไรเงี้ยเยอะๆๆๆอิลูกะก็มองอยู่ เฮ้ย ตายละ ลืมกินกาแฟแช่นมไว้นานมากทำอะไรเนี่ย
อูงานอยู่
นมแข็งเลย นมแข็งเป็นน้ำแข็งเลย โอ้ my god เฮ้ยแล้วภาคบ่ายเนี่ยเราจะมี unbox ด้วยนะ แกะของต้มน้ำกันก่อน อันเนี้ยเป็นเครื่องต้มน้ำกดแอปเอานะฮะ มันน้ำเดือดมันไวมากทุกคนมันเป็นเครื่องของ Xiaomi คือมันมอนิเตอร์ผ่านแอปได้เลยที่มันดีเนี่ยโอเค ขอบอกไว้ก่อนนะว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือลิงก์จะอยู่ใต้ description แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะแบบว่าเฮ้ยเข้าไปอ่านรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเพจทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ชื่อเพจกูไม่ได้ขายกูมาป้ายยานมแข็งเป๊กเลยโอ้โหเอาช้อนขึ้นมาไม่ได้ โอ้ นมแข็งเป๊กเลยแข็งเป๊กเลย กินเป็นน้ำแข็งใสได้เลยนะเนี่ย จืดใส่น้ำผึ้งลงไปก่อนนิดหน่อยถ้าน้ำเดือดได้ประมาณนึงแล้วอ่ะเห็นไหมมันเดือดไวมากนะทุกคนแล้วเราก็คน แล้วก็ใส่กาแฟเอาจริงๆอ่ะอยากลองทำกาแฟแบบบดเองอะไรเองพวกนี้แต่ก็คือทำไม่เป็นไม่มีความรู้เลยว่าจะต้องใช้เม็ดกาแฟอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เราเอามาคั่วเองนะคั่วเองก็ advance ไป เท่าไหร่วะกาต้มน้ำเนี่ย1,000 กว่าบาทมันจะ1,000 กว่าบาทโอ้คือมันเป็นน้ำแข็งอ่ะแล้วมันลงไปไม่ได้ <laughs> แกดูสิ มันเป็นก้อนขนาดนี้แกจะให้ฉันทำยังไงตะกี้ในระหว่างที่นั่งทำงานไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเนี่ยนึกออกว่าอยากจะตั้งชื่อ
ซีรีส์ที่เรากำลังทำเนี่ยเป็นชื่อซีรีส์ว่า Nerd Vlog นะเพราะว่าเราต้องยอมรับกันตรงๆว่าตัวเพชรเองอ่ะก็เป็นคนเนิร์ดในระดับหนึ่งเนิร์ดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเก่งนะแต่คือมันชีวิตมันค่อนข้างเรียบง่ายมันจะค่อนข้างแบบอยู่กับงานประเภทหนึ่งประเภทใดประเภทหนึ่งอยู่อ่ะดังนั้นเราก็เลยอยากจะตั้งชื่อว่าเอ้ย Nerd Vlog น่าจะ work ไหมไก่ชื่อ Nerd Vlog
อืม
เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆตอนเที่ยงเรามา unbox กันดีกว่า แกะอะไรดีไก่วันนี้แกะอันนี้ดีกว่าวันนี้เป็นอะไรให้ทายแผ่นสี่เหลี่ยมไม่ใช่กรอบรูปที่มีทุกบ้านแน่นอนบอย มาหนูมาแกะด้วยกันมาเดียว ผมใครเนี่ยเอาจริงอ่ะถ้าเกิดจะดูรีวิวฉบับเต็มมาเดี๋ยวไปรีวิวกับแบบช่องไอไก่แล้วกันซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะรีช่องอยู่ รีช่องไอไก่อ่ะชื่อว่าช่อง Momon เพชรไอน่าจะเป็นคน รีวิวอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบพวกมือถือพวก gadget พวกอะไรเงี้ยแหละส่วนแบบของพวกของใช้ในบ้านอ่ะเดี๋ยวให้ไก่รีวิวเนาะและสิ่งที่เราซื้อมาวันนี้ก็คือ อู้เขียงใหม่ <laughs> เก็บกล่องไว้ก่อนนะฮะคือ แผ่นหิน ซับน้ำเว้ย ได้มาในราคา98 บาททุกคนบ้าแต่มันราคา109 บาทนะแต่สงสัยใส่โค้ด ถือว่าไม่แพงนะเนี่ยเห็นเขาบอกว่าไอ้พวกหินพวกเนี้ยพอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะน้องจะไม่ซึมน้ำให้ใช้กระดาษทรายขัดอันนี้คือวิธีแก้เพราะว่าบ้านเราอ่ะมีหินแบบซับน้ำอยู่อันนึงแต่เป็นแบบที่รองแก้วใช้ดีมาก พวกแกจะโดนฉันป้ายยาอุ้ยไก่หินร้าว
นะจริงเหรอ
หินร้าว
จริงเหรอ
เนี่ย
อ้าวลาได้ไง บอกเขาดิ
ต้องติดต่อร้านปะ ทุกคนหินร้าวหินร้าวแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะมึง
เพลงไหมอะ
98 บาทเราไม่ได้ถ่ายแกะกล่อง บ้าถ่ายอยู่เนี่ย
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยเออ
เนี่ย ดูดิ หินมันร้าวอ่ะ หรือเอาจริงๆก็คือแจ้งให้เขารู้แต่ก็ไม่ต้องแล้วเนาะแล้วเขาก็แก้ปัญหายังไงก็ตามนั้นถ่ายรูปไว้ก่อนดีกว่า
เอาซึ่ง อย่างน้อย
ว่าหินมันร้าวแต่เดี๋ยวก่อนตกใจอยู่ว่าหินร้าวเดี๋ยวเราแจ้งเขาตอนบ่ายไม่ตอนเลิกงานแล้วกันเดี๋ยวเราแจ้งเขาไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะลอง เอาน้ำไปพรมมันเอาน้ำไปพรมมัน ปึ๊ด พี่น้องก็ซึมเร็วอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวส่งรูปไปให้เขา เฟล วันนี้มีแต่เรื่องเฟลแว่นก็หายหินก็ร้าวทำไมวันนี้เจอแต่เรื่องเซ็งๆ เอ๊ เลวันนี้ทำไมเจอแต่เรื่องเซ็งๆวะ
อืม
เรา
ไม่ดี
เราเสี่ยงดวงกันไหม ตอนบ่ายวันนี้หนักเอาเรื่องเลย ลงแล้วนะฮะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวพอดีได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะไปดูร่างทรง ทีแรกว่าจะอัดคลิปเกี่ยวกับเอ้ยออกกำลังกายด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเรา skip ไปเลยแล้วตอนนี้ก็เลก็กำลังตัดคลิปอิลูมิให้อยู่ ส่วนพี่มืดก็ประชุมอยู่นะภาคบ่ายยังไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวหลังดูร่างทรง เดี๋ยวตอนคืนมารีวิวอีกทีเฮ้ยทำไมเนื้อหาวันนี้มันดูแน่นจังวะ ตัดออกมาจะพยายามให้สั้นๆแล้วกัน
อ่าฮ่าใช่แล้ว ฉันกลับมาจากดูร่างทรงเสร็จแล้วพร้อมกับเลนส์ตัวใหม่ อันใหญ่กว่าอันเก่าเอ้ยโอเค เดี๋ยวสวิตช์ไปเลนส์นี้แล้วกันนะครับ ไป พลิกตัว <laughs> พลิกตัวสิ เอ้า หนูอยากอ้อนไม่ใช่เหรอ โอ้ยดุกดิกเหลือเกิน มันเขี้ยว เอาเงี้ยเลนส์นี้คือเลนส์นี้มันจะสั่นหน่อยนะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดมันแบบว่า เอ้ย กันสั่นมันอาจจะไม่ work เท่าเลนส์ที่แล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามตัดต่อแล้วก็พยายามให้มันดีกว่านี้นะฮะ พยายามให้มันน้อยกว่านี้ แล้วก็เราจะถือให้สั่นน้อยที่สุดแล้วกันนะ มาถึง part ที่ฉันจะต้องมารีวิวร่างทรง ดูคนนี้เป็นยังไงบ้างครับร่างทรง คือไอไก่ออกโรงมาคือนิ่งเลยเว้ย นิ่งเลยแล้วก็ไปดูกัน 3 คนนะเพื่อนที่อยู่อีกคนข้างๆก็บอกว่า เฮ้ยไอไก่ก็คือตอนแรกอ่ะ ดูไม่ออกว่ามันเป็นหนังเว้ยนึกว่าเป็น documentary ที่ถ่ายทำจากเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องขอบอกว่าเราอ่ะไม่ได้เจอหนังแนวนี้ในประเทศไทยอ่ะมาสักพักใหญ่แล้วที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะหลับตาสักช่วงหนึ่งเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะ แต่ว่ามันก็ยังมีจุดขัดใจอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ไปดูหรือลังเลไปดูเนี่ย อยากไปดูคลิปของจันเลส แต่ว่า skip ช่วง spoil ออกไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วจันเลสแกก็ทำสแตมป์ไว้ให้แหละ เราก็ดูคลิปของจันเลสเกริ่นไปก่อน แล้วก็ช่วงที่จันเลสอาจจะพูดถึงเชิงรีวิว แล้วก็มี spoil ด้วยนะเราก็ข้ามไปเนาะ ก็โอเค ส่วนตัวแล้วให้ประมาณ 7 คะแนนนะ จากเต็ม 10 ดูเล่นพรมสุดฤทธิ์ผมไม่ซื้อมา400คุ้มละ เล่นอยู่นั่นเล่นใหญ่เลยแต่ไม่ชอบนอนนะไม่ชอบนอนพรมนะฮะชอบนอนพื้น แต่ชอบเล่นพรมสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิป Nerd Vlog คลิปแรกของตัวเพชรเองเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าฟุ้งๆเพชรก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหลังจากนี้เนี่ยเราคงน่าจะมีการทำคลิปเนี่ยมันควรจะมีเป็นประเด็นในวันนั้นๆดีกว่าว่าเราจะทำอะไร คือเราก็มีเรื่องที่เรารู้ว่าเราจะทำอยู่แล้วแหละ แล้วก็เรายกขึ้นมาเป็นประเด็น
ในแต่ละวันดีกว่า อย่างเช่นสมมติวันพรุ่งนี้เพชรต้องการจะจัดโต๊ะคอม เราก็อาจจะชูประเด็นเรื่องจัดโต๊ะคอมขึ้นมาใหม่หรืออะไรประมาณนี้ ดีกว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าจับประเด็นได้ง่าย เพราะตอนนี้มันฟุ้งมากมันหลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเพชรขออนุญาตจบวันไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกัน คืนนี้ก็คงไม่ได้เล่นเกมอีกตามเคย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ ตาดูตาดูตา ตาเริ่มไปละ ตาเริ่มไปละ โอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ขอให้ทานข้าวเย็นกันอร่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้เจออะไรมาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะ คนแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next time ครับ